สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับผมมีนักเตะแมนยูคนหนึ่งที่แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆเลยนะครับ นั่นก็คือตัวของมาคัสแรชฟอร์ดนั่นเอง ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมกลับมาเค้นฟอร์มเก่งได้นะครับณตอนนี้เนี่ยก็ยิงกระจุยเลยนะครับผมลงไปทั้งหมด 23 เกม ยิงไปทั้งหมด 12 ลูก อันนี้แค่เฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยในรายการอื่นๆเนี่ยเขาก็ยังยิงกระจุยอีกอย่างใน EFL ครับเนี่ยนะครับผมหรือว่าคาราบาวครับนะครับตรงนี้เองอ่ะลง 5 ยิง 5 ไปเลยนะครับ FA ลง 2 ยิง 1 นะครับผมอย่างยูโรปาลีกเนี่ยก็ลง 4 ยิง 3 นะคือแบบโอ้โหฟอร์มฮอตจัดฮอตจัด แต่พูดกันตรงๆอ่ะช่วงต้นเขาก็ไม่ได้ฮอตขนาดนี้นะครับเพิ่งมาฮอตในไม่กี่นัดหลังเนี่ยแหละจริงๆก็นานเหมือนกันนะไม่ได้แค่ไม่กี่นัด เพราะว่าถ้าดูกันตามตัวเลขเนี่ยจาก 15 นัดหลังสุด ตัวของแรชฟอร์ดก็ไปหยิบฟอร์มมาจากไหนไม่รู้แหละจู่ๆก็ยิงเอายิงเอา ยิงมาจะทุกนัดเลยนะครับ 13 ลูกจาก 15 นัดล่าสุดในทุกรายการที่ลงสนาม คราวนี้เองเนี่ยอะไรกันนะครับเป็นต้นเหตุที่ทำให้แรชฟอร์ดฟอร์มฮอตขนาดนี้เราอาจจะไม่สามารถหาข้อมูลทั้งหมดมาได้ แต่เราเนี่ยมาลองวิเคราะห์จากตัวเลขที่มันมีอยู่ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถือได้ว่าเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่สำหรับแรชฟอร์ดถูกไหมได้มีโอกาสลงสนามไป 25 เกมนะครับผมอันนี้ในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวนะ ยิงไปเพียง 4 ประตูเท่านั้นเองนะครับผมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็มีโอกาสลงไป 5 นัดนะครับยิงได้เพียงแค่ 1 ประตู และหากย้อนกลับไปเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนเนี่ยอย่างในฤดูกาล 2020-2021 นะฤดูกาลนั้นเนี่ยตัวของเขาก็ได้เป็นตัวหลักนะครับลงไป 37 ยิง 11 แอสซิสต์ 11 ถือได้ว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยม แต่เอาจริงๆเนี่ยตอนนี้ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเลย เพราะว่ามันยิงกันแบบ 13 ลูกจาก 15 นัดอ่ะมันโหดจัดอ่ะถูกป่ะแบบฟอร์มตอนนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดในยุโรปเลยอ่ะฟอร์มดีในระดับแบบเอ็มบัปเป้หรือว่าฮาลันเลยนะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครึ่งแรกฤดูกาลเนี่ยก็ไม่ได้ฟอร์มเปรี้ยงขนาดนี้ จุดสำคัญจริงๆเนี่ยนะครับผมที่ผมดูมาได้นะก็คือตัวของแรชฟอร์ดเนี่ยกลับมาฟอร์มเปรี้ยงหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกนะครับพอจบบอลโลกเท่านั้นแหละกลับมายิงกระจุยยิงกระจายเลย ตรงนี้เองอ่ะคาดว่าบอลโลกเนี่ยแหละน่าจะเป็นตัวปลุกความมั่นใจของเขาขึ้นมา ถึงแม้ว่าอังกฤษเนี่ยจะไม่ได้แชมป์ก็ตามเนี่ยนะครับแต่เหตุการณ์ที่เขาได้อาจจะพักจากสโมสรได้ไปอยู่กับทีมชาติ ได้ไปเรียกความมั่นใจในบอลโลกเนี้ยตรงนี้เองอ่ะถือได้ว่าแบบสร้างความมั่นใจให้กับตัวเขาเป็นอย่างมากเลยนะแล้วก็อาจจะด้วยคำพูดหรือใครอะไรต่างๆที่มากระตุ้นเขาด้วยนั่นแหละ แต่เอาจริงๆนะฟอร์มของแบบตัวของแรชฟอร์ดในบอลโลกก็ไม่ได้แย่เลยนะครับอยู่ดาวซันโวอันดับ 5 ร่วมเนาะแล้วก็มีเพื่อนร่วมชาติอย่างบูกาโยซาก้าอยู่ด้วยก็คือยิงไป 3 ประตูนะส่วนที่ 1 นี่ก็ไม่ต้องพูดหรอกแม่งแฮตทริกนัดชิงนะเอ็มบัปเป้เนี่ยแต่ก็ช่างมันนะครับผมเอาเป็นว่าปล่อยเอ็มบัปเป้มันไปเถอะแรชฟอร์ดตอนนี้ถึงบอลโลกอาจจะไม่ได้ success เท่าเอ็มบัปเป้หรือเมสซี่เนี่ยแต่แบบว่าพูดตรงๆว่า เป็นบอลโลกที่ช่วยเขามากๆอ่ะเพราะว่าแบบเอ็มบัปเป้หรือว่าฮาลันอ่ะฟอร์มมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะมันก็ยิงกันบ่อยอยู่แล้วแต่แรชฟอร์ดอ่ะเหมือนหาตัวเองไม่เจอแต่พอไปบอลโลกกลับมาเนี่ยเหมือนหาตัวเองเจอหาจุดที่มั่นใจเจอทุกอย่างมันแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับแล้วก็ยิงกระจุยกระจายเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับแฟนแมนยูมากๆเลยนะครับผมและนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของฟอร์มในตอนนี้ของมาคัสแรชฟอร์ดที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ